วันนี้กับ map Sinister Raiden นะครับ ไม่รู้อ่านชื่อเกมถูกไหมเนาะ โอ้มีผีระหว่างทางด้วยเว้ย นะ เกมเขาว่างั้นนะ เกมเขาบอกว่างั้นเราก็ต้องกลับบ้านเนาะ ที่นี่มันหนาวจริงๆนะเนี่ยที่เนี่ย อยู่แล้วครับ หนาวแล้วแหละ อะไรวะเนี่ย คุกกี้เหรอ ฉันก็ต้องหาบางอย่างเพื่อทำให้ตัวเองอุ่น น่าจะต้องหาบ้านพักเนาะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันฉันแบบแข็งตายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาว่ามาตามนั้นเนาะเขาบอกว่าให้เราหาบางอย่างที่ทำให้ตัวเองอุ่นได้ อืมเฮ้ยกองไฟด้านหน้านั่นแม่งล่อตีนล่อจัดล่อจัดอย่างนี้เอาเลย อย่างนี้จัดเลยเนี่ย อย่างนี้จัดเลย คุณเห็นเหมือนจะเป็นกองไฟ อ๋อ ก็คือเรามีเกจความหนาวนี่หว่า ฉันคิดว่านั่นน่าจะทำให้ฉันอุ่นได้นะ เอาดิ เอาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย สุดโหดอะไรอะ วอร์มเซลเห็นปะน่าจะน่าจะต้องเลี้ยงค่าความอุ่นไปถึงบ้านแล้วนะคิดว่า ถ้าตามเกมที่เขาว่ามาเนาะ คุณรู้สึกดีขึ้น อย่างนี้จริงๆนะผมว่าเราไม่ต้องกลับบ้านนะอยู่อย่างนี้ทั้งคืนแบบจนเช้าก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเจอผีด้วย ฉันต้องทำให้แน่ใจว่าฉันอบอุ่นตลอดเวลาก่อนก่อนที่ฉันจะกลับบ้านผ่านป่าที่นี่ เพราะว่าป่าที่นี่มันเย็น รับทราบปฏิบัติ ได้เวลาเดินทางต่อแล้ว เออไปแล้วครับอย่างเงี้ยไปเลยไปเลยไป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 โอเค มันจะมีอะไรมาวิ่งตามข้างหลังไหมเนี่ย ถ้ามีนี่โคตรระทึกนะเพราะเกมนี้กดวิ่งไม่ได้นะทุกคนนะโคตรระทึกบอกเลยอะอุ้ย เออเหมือนว่าสะพานมันจะหักนะเนี่ย ฉันต้องซ่อมสะพานหรอ ไม่ เพราะเราเออนั่นแหละ บางทีฉันอาจจะหาไม้มาเพื่อซ่อมสะพานได้ ไม้ใกล้แถวนี้อาจัดไปนั่นแหละทุกคนนะตามนี้ตามนั้นแหละ เขาบอกว่าเราหาไม้ โอ้โห แม่งเดินกลับอีก ท้ออะไรเงี้ย ไม่ดิจริงๆ ถ้าตามถ้าตามสูตรเราควรจะไปเก็บให้ไกลก่อน นี่หว่าจะได้ไม่ต้องเสียค่าพลังเยอะ เราควรจะเก็บที่อยู่ไกลสุดๆมั้งตอนเราจะได้เก็บมาด้วยแล้วก็อย่างถ้าแบบมีผีไล่มาจริงก็ผีได้แบบตามไม่ทันไง เพราะว่าผีมันจะสปาวไกลๆเราใช่ป่ะล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเก็บนี้ก็ได้มั้ง เก็บห้าอันแต่ผมเห็นอ๋ออยู่ข้างนั้นหมดเลยโอเค ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว ไปเก็บไปครบกันทุกคนนะ มี snowball ที่ทุกคนเก็บได้ด้วยเอาดิมาปลาโอ้ปัญญาอ่อนจริงๆเลย ไม่จำเป็นสำหรับผมเลยทุกคนนะไปเรามาเก็บให้ครบกันดีกว่า อันที่ห้าเก็บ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 ว่างี้ว่างั้นเก็บไป มีอะไร เก็บเสร็จแล้วไงต่อครับผมต้องซ่อมใช่ไหม โอเค ฉันเจอไม้น่าจะพอกับการซ่อมสะพานแล้วล่ะ อาจัดไปซ่อมอีกน้องซ่อมเลย มาซ่อมสะพานกันเถอะตอนนี้เลยแล้วเราก็รีบรีบซ่อมดีไอตอนที่เองพูดเนี่ยคือค่าความหนาวผมเนี่ยมันไม่ได้หายนะครับ มันยังหนาวเหมือนเดิมนะคุณอ่ะคุณคุณเสียเวลาพูดอย่างนี้คุณคุณแบบเปลืองเข้าไปหนาวความหนาวผมนะรู้ป่ะ ครึ่งหลอดแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรข้างล่างมีที่ให้อบอุ่นอยู่ได้อยู่ โอเคซ่อมไปห้าแผ่นเสียงเหล่าไม้ ต้องต่อต้องหั่นไม้ด้วยเหรอวะมันมาครบแล้วไม่ใช่เหรอวะโอเค โอเคเหมือนตอนตอนนี้เนี่ยสะพานจะซ่อมไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คืออะไรวะเนี่ย jump scare ทุกคนด้วยเดาเอาโอเคใช่เลย ตอนนี้เราน่าจะข้ามสะพานได้แล้วล่ะไปกันต่อเถอะแล้วก็รีบๆไปน้องไม่ต้องพูด รีบๆไป มันหนาวไหมเนี่ยไอตอนนี้พูดมันหนาวเหมือนเดิมเนี่ยเอ้ยคุกกี้เอาเก็บก่อนแล้วกันทำอะไรได้ อาจจะต้องเก็บให้ครบสิบอันแต่ผมเก็บแค่นี้เองเนาะ ช่างมันเถอะ พักให้หายหนาวก่อน ตัวละครเรามันติดพูดอะแบบบางทีมันพูดแล้วแบบ มันแบบมันติดมันเสียค่าความหนาวมาเลยก็เรียบร้อยเลยอะเออเดี๋ยวนะถ้าผมเอาตัวไฟตายไปเนี่ยไม่เสียดีกว่า เผื่อเกมมันสมจริงไง เดี๋ยวเกมมันสมจริงมาทำยังไงใช่ปะล่ะ อืม ไปเราไปกันต่อดีกว่า go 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 speed run speed run speed run อุ้ย มาจริงว่ะข้างเอ้ยอะไรวะเอ่อแวนติโก้เหรอแวนติโก้แหละ อืมอะไรวะน่ะ นี่ตูตาฝาดหรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้ครับ เหมือนว่าจะมีบางอย่างตามพวกเรามาเหรอ อ่าเขาใช้คำว่าพวกเรานะอาจจะแบบว่า เราจะต้องรีบกลับ โอเคเราเราต้องรีบไปสินะโอเคโอเคก็รีบไปอยู่เนี่ย เอ้ยเหมือนว่าจะมีกระท่อมไม้เก่าๆอยู่แถวนี้นะ โหแม่งโคตรกับดักอะแม่งแม่งกับดักจัดๆเลยอะ เอามันก็มันก็เริ่มมืดแล้วนะฉันคิดว่าเราควรจะพักอยู่ที่นี่ก่อนนะในคืนนี้อาจัดไปแม่งโคตรกับดักเลยเนี่ย คือเราไม่มีทางเลือกแล้วนะถึงแม้ที่นี่มันจะไม่ค่อยดีก็เหอะ เข้าไปในกระท่อม โอเค มาทำ มาเช็คแถวนี้ก่อนเลยเถอะว่าแบบไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้นะ พวกผีเนาะเออเช็คผีเช็คอะไรอย่างงี้แป๊บนึงนะขอนี่ก่อน คุกกี้มันน่าก็ต้องเก็บไปครบสิบอันนั้นอันถึงจะอันนั้นได้เนาะแต่ช่างมาเถอะ ฮะอ๋อเช็คลงรถดูว่าต่อไปข้างนอกสิไม่ต้องเนาะ ห้องไหนห้องนี้ห้องน้ำ ห้องครัวรับทราบครับอันนี้คืออะไรอ่ะ ซื้ออีกแล้วขายของทุกอันเลยอ่ะขายของอีกแล้วเนี่ย โอเคเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่แถวนี้นะ ก็ต้องไม่มีแหละมาคิดว่านะ แล้วก็เช็คหน้าต่างเพื่อความแน่ใจด้วยดีกว่าแล้วล็อกด้วยให้ด้วยโอเค ต้องล็อกหน้าต่างแล้วก็เช็คหน้าต่างแล้วก็ล็อก โอเคครับเช็ค เดี๋ยวมันต้องเล่นมุกแบบมีตัวอะไรโผล่มาแน่เลยวะ พยายามมองเดี๋ยวไม่มีใครอยู่เปล่า ผมจะเอาทำที่แบบพวกที่เป็นข้างนอกก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวห้องไว้ทำทีหลัง ในห้องอะไรไงนี่อุ้ยเมื่อกี้เสียงเปิดประตูนี่หว่า อ๋อผมเปิดนี่นี่หว่า โอเคนึกว่าอะไร นึกว่ามีคนเปิดเข้ามาในห้อง ผมเปิดนั่นเองแหละ โอเคโอเคครบแล้วครับคุกกี้แล้วเหรอเอาดิ โอเค หน้าต่างทุกอันก็ปิดหมดแล้วล็อกแล้วด้วย ไงต่อ เพื่อแน่ใจเช็คใต้เตียงดีกว่านะ ใต้เตียง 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 เฮ้ย มีไหม เอาไม่มีอ่ะ ไม่มีโอเค ดีอยู่ เออโอเคนะ ก็เหมือนจะไม่มีใครอยู่ข้างล่างนะ เอ่อ ตั้งแต่เช็คของมาฉันก็รู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ นอนสินะ ไปนอนดีกว่า อุ้ยมียูซี่เดี๋ยวทุกคนนะโคตรโหดเลยมียูซี่ด้วยเกมผีอ่ะยังโหดยังเอาอ่ะ นอนดิ แต่ครั้งตีเอ่อ อย่างแรกฉันควรจะปิดไฟในกระท่อมก่อนนะ เออ คิดก็ปกติเลยนะ พูดตรงนะปิดไฟนี่แม่งล่อผีชัดเลยวะ โอเค โอเค ต่อไปก็นอนดีกว่า นอนดิน้องนอนเลยนอนเลยเราจะจัดไปจะนอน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  นอน นอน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 แล้วไงต่อครับไงต่อไงต่อไงต่อนอนแล้วไงต่อ นอนแล้วว่ามาว่าไงว่าไงต่อวิ่งฝันฝันฝันนะฝันเจอฝันเจอผีกวางโอ้โหได้วิ่งได้เลยวะ ทุกคนเตรียมวิ่งว่ะผมได้วิ่งได้เลยอ่ะอะไรวะจะวิ่งมันอ่ะ โดนกวางขวิดเหรอ เฮ้ยไฟดับ อุ้ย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 เออเอออะไรวะน่ะ เมื่อกี้ฉันฝันอะไรแปลกๆนะ มันเป็นแค่ฝันมันเป็นแค่ฝันนะโอเค ก็มันก็คงเป็นแค่ฝันแหละมึงตื่นขนาดนี้แล้วก็คงเป็นฝันเลยเนาะ เออแต่นะที่ ฉันไม่ได้เปิดฉันไม่ได้ปิดไฟตอนแรกอะ ตอนแรกฉันปิดไฟไม่ใช่เหรอ ดูว่ามีอะไรแปลกๆในคาบิน ประตูเปิด โอ้ไม่นะ เหมือนว่าฉันจะลืมล็อกประตูซะแล้วล่ะโอ้โหแม่งล็อกทุกอย่างเป็นประตูขอโทษครับสุดยอดไปเลยฉลาดจริงๆโอเคมาปิดปิดมันอีกครั้ง สิ่งที่เองควรทำก็คือการหนีออกจากบ้านไม่ใช่การปิดประตูแล้วขังตัวเองไว้ในห้องอีกรอบหนึ่งเข้าใจไหม สิ่งที่เองควรทำก็คือการหนีออกจากกระท่อม ไม่ใช่ปิดประตูขังตัวเองไว้กับผี เอามันเข้ามาแล้วเออคือมันเข้ามาแล้วไงต่อครับไงต่อ ผีโคตรแข็งเลยอ่ะ เหมือนว่า monster จะพยายามเข้ามาผ่านผ่านหน้าต่างเหรอ แล้วไม่ลองหน้าต่างเหรอวะ ต้องไปดูด้วยเอาดิ เอาทำทำให้ monster เพราะฉะนั้น เราอยู่ที่นี่ก็ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะต้องรีบออกจากที่นี่โอเคก็ควรไปนานแล้วนะครับ เออฉันคิดว่าจะเห็นลง รถในโรงรถนะ แต่เหมือนว่า มันต้องใช้น้ำมันสองถังเพื่อเติมมันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีน้ำมันอยู่ในถัง แต่ก็ต้องหาน้ำมันมาเติมสองอันใช่ปะ เอานี่ไงอันแรกของผม เออแล้วเราก็ต้องหาถังน้ำมันให้ครบแล้วก็พยายามอย่าทำให้มั่นใจว่า monster เนี่ยมันไม่บุกเข้ามาผ่านหน้าต่างนะ จัดไปจัดไปครับ เดี๋ยวนะอันนี้น้ำมันเนาะโอเคตรงนั้นทุกคนนะ เก็บไปครบดีกว่า อันนี้ล้อ monster monster ตรงหน้าต่างเช็คก่อน ไม่มีเนาะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าน้องอย่าน้องใจน้องอันนาอันนาอันนา อย่าครับอย่าครับ โอเคโอเคโอเคไปเสร็จทุกอย่างกันเถอะ ฉันสามารถที่จะซ่อมรถในตอนนี้ ซ่อมเลย แต่อย่าลืมดูเฮ้ย ไม่มาถี่จังอะน้องน้องน้อง ใจเย็นน้อง น้องใจเย็นน้อง เติม เติม โอ้ยรู้งี้ผมเล่นกันสองคนดีกว่าแม่งเอ้ยแต่ผมไม่มีเพื่อนนี่หว่าเฮ้ยแม่งคนไม่มีเพื่อนลำบากจังวะอย่าน้อง แม่งเอ้ยคนไม่มีเพื่อนลำบากเนาะ เพื่อนก็ไม่มีแม่งไม่มีคนเล่นด้วยเฮือ เจ็บจี๊ดถึงใจ มันมันลำบากขนาดนี้ปะเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องเติมเต็มถังหรอกน้องเติมแค่แบบครึ่งนึงก็พอแล้วมั้งเติมอะไรเยอะแยะถามจริงเหอะ มาอีกแล้ว โอ้ยปีศาจพี่ก็ขยันเข้ามาจังเนาะพี่เข้ามาเถอะ พี่ไม่เข้าเถอะว่ะพี่ไม่มาฆ่าผมเถอะว่ะ แม่งฆ่าผมเถอะขนาดเนี้ย แม่งปีศาจโคตรลีลาผมก็ลำบากเติมน้ำมันอีกปีศาจแม่งก็ลีลาลีลา ไม่เข้ามาเลยต้องแบบหน้าต่างก็เปิดอยู่แต่แม่งไม่เข้ามาปีศาจแม่งก็ลีลาเหลือเกิน เติมเดี๋ยวเติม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 เร็ว เฮ้ยไม่แล้วโอ้มึงลีลาอะไรแล้วปีศาจเข้ามาเข้าผมเถอะว่ะ เฮ้ยฆ่าตูเถอะว่ะลีลาขนาดนี้ฆ่าตูเถอะกูกูขี้เกียจไล่จากหน้าต่างแล้วเนี่ยฆ่าตูเถอะ เอ็งลีลาขนาดนี้ยังไงเนี่ย แม่งปีศาจลีลาเหลือเกิน ครบเถอะว่ะ ฮึบฮึบฮึบอ่ะฮึบไปสนแล้วเว้ยไม่สนแล้วไปแล้วไปแล้วไปสนแล้วไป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  เอารอดเอาไม่มีอะไรด้วย คุณหนีออกจากที่นี่ได้ด้วยรถ และคุณก็ปลอดภัยและกลับบ้านได้สำเร็จ